BaNANA Review คลิปนี้ครับ พบกับการรีวิว สมาร์ทวอทช์ Garmin Forerunner Series ทั้ง Forerunner 255 Series และ 955 Series สมาร์ทวอทช์สาย Runner ตัวจริงที่นักวิ่งไม่ควรพลาดเลยครับ Garmin Forerunner ครับ นาฬิกาวิ่งที่จะช่วยยกระดับการซ้อมของคุณ และการพักฟื้นให้เหมาะกับการออกกำลังกายของเรา ด้วย Training Status และ Running Power และก็ยังมี Multi Band GPSS อีกทั้งยังสามารถแนะนำการฝึกซ้อมของเรานะครับ ให้เหมาะกับสมรรถภาพร่างกายของเราทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้ตามเป้าหมาย และนอกจากนี้ก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆ อีกมากมายให้เราได้เล่นนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีทั้ง 2 รุ่นเนาะวันนี้ก็มีน้องฟอร์ดนะครับมาช่วยรีวิวด้วยนะครับก็เดี๋ยวน้องฟอร์ดเนี่ยจะรับหน้าที่ในการรีวิวของตัว Forerunner 255 นะครับ 255 เนี่ยเขาจะมี 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่น 255S ก็คือในหน้าปัด 41 มิลนะครับ แล้วก็ 255 Music นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัด 46 มิลนะครับ ก็จะต่างกันจะมีรุ่นที่ไม่มีตัว Music แล้วก็เป็นรุ่นที่มีตัว Music นั่นเองครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว 955 ครับสำหรับตัวรุ่น 955 เนี่ยเขาจะแตกต่างกันอยู่ที่ตัวหนึ่งเนี่ยจะมีโซล่านะครับ ก็คือสามารถที่จะชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะตัดตรงโซล่านี้ออกไปนะครับ ก็แค่นั้นเองราคาก็จะอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ บอกได้เลยครับว่าใครที่กำลังมองหาสมาร์ทวอชที่เอาไว้ใส่วิ่ง ทั้งวิ่งสมัครเล่นวิ่งจริงจัง คลิปนี้นะครับคุณจะรู้ได้เลยว่านาฬิกาตัวไหนเหมาะกับคุณ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ 255 ของตัว Ford ก่อนเนาะถามน้องฟอร์ดหน่อยปกติเห็นว่าไม่เคยใส่สมาร์ทวอทช์เลย
ใช่ครับผมออกกำลังกายก็ออกกำลังกายปกติเลยครับไม่ได้เคยใช้เลย
อ๋อ ก็เป็นนาฬิกาทั่วไปเนาะ ไม่ได้แบบสายสมาร์ทวอชนะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ต้องมาลองใส่สมาร์ทวอชยังไงเดี๋ยวรอตอนท้ายเดี๋ยวให้ฟอร์ดหลังจากใช้แล้วเนี่ยรู้สึกไงเดี๋ยวอยากให้ฟอร์ดพูดด้วยตรงนี้เนาะ โอเคครับ
ได้เลยครับ
ซึ่งตัวของฟอร์ดใส่เนี่ยตอนนี้เป็น 255 เนาะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะดีไซน์แบบเรียบง่ายเนาะ ดูพรีเมียมดูดีนะครับ แบบว่าแบบ sport brand หน้าปัดแข็งแรงมาก คือเขาครอบด้วย Gorilla Glass 3 นะครับ ตรงบริเวณกรอบเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุที่เป็นโพลิเมอร์นะครับ จะช่วยเรื่องการกระแทกได้ดีนะครับผม แล้วก็แน่นอนสายก็เป็นซิลิโคน แล้วก็มันเหมาะกับการออกกำลังกายอยู่แล้ว คือเรียกได้ว่าดีไซน์มาให้เราใช้งานง่าย ใส่แล้วเป็นไงบ้าง เบาไหม
ผมว่าค่อนข้างเบานะครับเหมาะกับการออกกำลังกายไปวิ่งเลยครับ
ลืมไปเลยนะว่าใส่นาฬิกา
ใช่ครับเหมือนไม่ใส่อะไรเลย
<laughs> ไม่ใส่เลยเลยนะ นาฬิกาใช่ไหมใช่นาฬิกา
ใช่นาฬิกาครับ <laughs> แค่นาฬิกา
นะมันเบาจริงๆก็มันหนักประมาณ 39 กรัมเท่านั้น แต่จุดสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะที่รุ่นนี้นะครับเขามีก็คือในเรื่องของทัชสกรีนเนี่ยเขาไม่ได้รองรับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเล่นรุ่นทัชสกรีนเนี่ยก็คงต้องเป็นรุ่นนี้นะฮะรุ่นผม 955 นะครับ ทีนี้ครับมาดูสเปคกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับสมาร์ทวอชระดับนี้เนี่ยคือต้องบอกว่ามันทำได้ทุกอย่างเลยครับเท่ากับสมาร์ทวอทช์ที่มีในตลาดทั่วไปเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบอัตราการเต้นของหัวใจระดับออกซิเจนในเลือดนะครับหรือว่าค่าอะไรต่างๆพวกนี้ในการวัดค่าต่างๆ มาตรฐานเนี่ยเขาทำได้หมดแล้วแหละแต่เราจะขอยกมาแค่ตัวที่มันแบบน่าสนใจหรือเป็นจุดเด่นของตัวนี้เท่านั้นนะครับมาดูที่แบตเตอรี่กันก่อนเลยครับในรุ่นของที่น้องฟอร์ดใส่อยู่เนี่ยนะฮะแบตนี่คือใช้ได้ประมาณ 12 วันเลยนะครับถ้าเป็นรุ่น S ที่ฟอร์ดใส่อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น ใหญ่อย่าง 46 มิลตัวนั้นน่ะเขาจะอยู่ที่ประมาณ 14 วัน ครึ่งเดือนนะคุณไม่ต้องชาร์จแบตเลยนะ
จริงครับ
ตัวนี้ครับปกติชอบว่ายน้ำไหมฟอร์ด
ก็ว่ายด้วยครับมีว่ายบ้างใช่ครับ
ว่ายด้วยนี่รู้ไหมใส่ลงน้ำได้เลย เขากันน้ำระดับ 5 ATM เลยครับตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะรองรับกีฬาได้มากสุดถึงประมาณ 30 กว่ากีฬาเลยนะครับ และเนื่องจากว่ามันเป็นนาฬิกาสายวิ่งครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีฟีเจอร์เด่นๆ ที่เกี่ยวกับการวิ่งโดยเฉพาะ และนาฬิกาตัวนี้นะครับเขาก็ยังรองรับ Multi Brand GNSS นะครับ ซึ่งมันเป็นระบบดาวเทียมนะครับที่เราสามารถนำมานำทางของเรานะครับได้จากทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Galileo นะครับ GLONASS หรือว่า GPS นะครับ และยังมี Pace Pro Feature นะครับ ซึ่งมันจะช่วยวางแผนการแข่งขันของเราในแต่ละสนามครับ และเขาก็ยังมีฟีเจอร์ Running Dynamic นะครับ ซึ่งมันจะช่วยดูเวลาเราวิ่งเนี่ยนะครับว่าเราวิ่งถูกต้องไหม มีการที่ร่างกายเราเนี่ยเวลาพื้นเหยียบพื้นลงไปเนี่ยนะฮะเราเหยียบถูกไหม สมดุลร่างกายเราเป็นยังไงนะครับ เราแบบมีการแกว่งหรือมีการโยกตัวผิดท่าผิดทางไหมนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยดูตรงนี้ให้เราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Race Predictor นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยคำนวณเวลาและเส้นทางของเรานะครับ เวลาที่เราจะเข้าเส้นชัยเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะคอยคำนวณให้ว่าเราจะเข้าเส้นชัยตอนไหน เวลาเท่าไหร่ ระยะเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยจะบอกให้คุณได้ด้วย และอีกอย่างครับคือเขายังมีการวัดค่า HRV นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยรายงานผลเราทุกเช้าเลยว่า เวลาที่เราออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยเรามีการนอนหลับเป็นยังไงบ้างนอนหลับถึงไหมและต้องนอนเท่าไหร่นะครับถึงจะสามารถมาออกกำลังกายได้อีก เราต้องพักฟื้นเท่าไหร่ถึงร่างกายจะมีการฟื้นฟูแล้วกลับมาออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกนะครับ โดยรวมแล้วนะครับต้องบอกว่าตัวที่ฟอร์ดใส่เนี่ย 255 ตัวนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาสายวิ่งจริงๆแหละ แล้วก็สำหรับคนที่เหมาะอยากจะเริ่มต้นในการวิ่งเนาะหรือว่ามือสมัครเล่นนะครับก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้จากตัวนี้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีโหมดในการฝึกซ้อมเหมือนกัน
ครับผม
เนาะแล้วก็สามารถที่จะผันตัวเองนะครับไปเป็นนักกีฬาแบบอาชีพได้จริงๆเนาะด้วยจากการฝึกซ้อมของนาฬิกาตัวนี้ครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Forerunner 955 Solar และ 955 ปกติเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Smart Watch สายไตรกีฬาของจริงครับ จะแตกต่างจากตัวนี้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ที่เยอะมากขึ้นนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายที่จริงจังมากๆนะครับเป็นนักกีฬามืออาชีพนะครับโดยฟีเจอร์หลักๆ แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะคล้ายๆกับตัวนี้แหละ แต่ว่าตัว 955 เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ที่มีขึ้นมาเพิ่มอีกเยอะ แล้วก็สามารถที่จะทำได้ดีมากขึ้นในบางฟีเจอร์ด้วย เพราะฉะนั้นครับมาดูที่ดีไซน์กันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีวัสดุที่แข็งแรงเหมือนกันครับ คือเป็นหน้าปัดกลมแบบนี้นะครับครอบด้วย Gorilla Glass DX นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่ารุ่นนี้ที่เป็น Gorilla Glass 3 นะครับ ซึ่งบริเวณกรอบเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็สามารถรับแรงกระแทกได้ดีนะฮะ สายก็เป็นสายซิลิโคนครับ มีให้เลือกหลายสีนะครับ ก็เป็นสายที่เหมาะกับการออกกำลังกายนะครับ เช็ดความสะอาดง่ายเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้น้ำหนักเพียง 52 กรัมเท่านั้น ปุ่มกดต่างๆครับเขาก็มีมาให้ครบๆนะครับ สามารถกดใช้งานได้ง่ายๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะ touch screen ได้นะครับ มาดูที่แบตเตอรี่กันบ้างนะครับสำหรับ 955 ตัวนี้เนี่ยนะฮะมาในแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ถึง 15 วันเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าชาร์จจากแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับ มันจะเก็บพลังงานไว้และสามารถใช้ได้ถึง 20 วันเลยครับ กันน้ำระดับ 5 ATM เหมือนกันครับ แล้วก็ยังรองรับดาวเทียมเหมือนกันด้วยที่เป็น Multi Band GNSS นะครับ ก็จะมีทั้ง Galileo นะครับ GLONASS แล้วก็ตัวที่เป็น GPS นะครับ ในเรื่องกีฬาต่างๆ แล้วก็กิจกรรมที่มีให้เนี่ยนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ มีประมาณ 30 กว่ากิจกรรมให้เราได้ลองเล่นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีจุดเด่นที่เพิ่มขึ้นมาและแตกต่างจากรุ่น 255 ครับหนึ่งเลยนะครับ คือมันจะมี cross training ครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถบอกการออกกำลังกายของเราได้ว่า ในการออกกำลังกายของเราแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ มันจะได้กล้ามส่วนไหน กล้ามส่วนไหน กล้ามเนื้อหลัก กล้ามเนื้อรองมันก็จะบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการออกกำลังกายที่แบบเป็นโยคะ หรือว่าแบบ free HIIT นะครับที่ให้เราออกกำลังกายตามได้นะครับ แล้วก็พิลาทิสต่างๆนะครับ จริงๆแล้วยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ให้เราได้ลองเล่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะดีมาก มันเป็นการออกกำลังกายแบบเฉพาะจุดนะครับ ในนาฬิกาเนี่ยมันจะบอกเลยว่านี่คุณเล่นตรงนี้นะ สีแดงนะครับ เป็นแบบหน้าแขน กล้ามเนื้อรองเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้ส่วนไหนบ้าง ตรงนี้บอกละเอียดมากๆ และยังมีฟีเจอร์ Training Readiness นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะคอยดูให้เราว่าเวลาเราออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า คุณออกท่าผิดไหม คุณออกแล้วมันคุณได้ประโยชน์มากแค่ไหนนะครับ ง่ายๆครับ ตีตรงตัวก็คือคุณออกกำลังกายผิดหรือถูก มันก็จะบอกเราได้ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถนำไปปรับใช้ในครั้งหน้า แล้วก็ออกกำลังกายให้มันถูกต้องเกิดประโยชน์ได้ และก็ยังมีฟีเจอร์ Training Status ครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นการวัดค่าในร่างกายของเรานะครับ ซึ่งมันจะบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยเราออกหนักเกินไปไหม หรือว่าเราออกน้อยเกินไปนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มสมรรถภาพของเราตรงนี้ในการออกกำลังกายในครั้งต่อๆไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับในเรื่องการออกกำลังกายก็ยังออกได้ถูกต้องตามหลักอีกด้วย และที่เพิ่มเข้ามาเลยที่ตัว 255 ไม่มีเลยก็คือเรื่องของ map นะครับที่เป็นแผนที่สี ตัวนี้เนี่ยเราก็จะดูง่ายขึ้นนะครับเวลาที่เราไปวิ่งออกกำลังกายตามที่ต่างๆเนาะแล้วก็เราจะดู map จากในสมาร์ทวอชของเราเนี่ยเราก็สามารถดูได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีแบบ turn by turn ครับ คืออันนี้เนี่ยดีมากๆเลยเวลาที่เราไปวิ่งเนี่ยคุณจะไม่หลงแน่นอน เพราะว่าในสมาร์ทวอชเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเราต้องเลี้ยวนะ ก็เรียกได้ว่า map เขาแม่นนะครับ แล้วก็มีให้เราดูตลอดเวลานะครับ เราไม่ต้องแบบมายกโทรศัพท์ดูเวลาวิ่งว่าจะต้องเลี้ยวไปทางไหนนะครับ ดูจากสมาร์ทวอชได้เลย ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยวิ่งแล้วจะหลงนะครับ หรือไปวิ่งที่ที่ตัวเองไม่เคยไปเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันก็จะช่วยมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้ครับมันมีการหาเส้นทางแบบไปกลับครับ คือเราสามารถที่จะวิ่งไปในยังจุดหมายที่เราตั้งเป้าไว้ได้นะครับ เมื่อถึงแล้วนะครับเราสามารถที่จะวิ่งกลับมายังจุดเริ่มต้นของเราได้ เพราะฉะนั้นครับเวลาวิ่งเราก็จะไม่หลงทางแน่นอน โดยรวมครับคือตัว 955 เนี่ยเหมาะกับผู้ที่เป็นนักวิ่งแบบสายวิ่งจ๋าเลยก็คือใครที่แบบชอบไปวิ่งมาราธอนหรือปั่นจักรยานทางไกลนะครับหรือสายไตรกีฬา ว่ายน้ำข้ามประเทศอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะโดนตัวนี้ไปได้เลย เพราะตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆ กับการใช้งาน outdoor นะครับอ่ะตอนนี้น้องฟอร์ดยืนนานแล้วครับ เหงื่อแห้งแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปออกกำลังกายจริงๆกันดูเลยดีกว่า ส่วนฟอร์ดเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นแบบคนที่เพิ่งใช้สมาร์ทวอทช์เนาะ ก็จะออกในฟิตเนสไปก่อนนะ
ครับผม
ให้น้องออกแบบในฟิตเนสเย็นๆไป
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่อาสาไปร้อนเองครับ เดี๋ยวพี่จะไป outdoor วิ่งข้างนอกนะครับ
โอเคพี่
ออกนู่นเลยนะฮะอนุสาวรีย์นะครับโผล่ไปตรงประตูน้ำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะนี่แหละ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งอยู่รอบๆออฟฟิศดูนะฮะ
โอเคครับ
ว่ามันใช้งานแล้วมันเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาจอยกันใหม่
ได้ครับ
โอเค ไปครับ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราไปออกกำลังกายไปวิ่งฟิตเนสยก weight กันมาเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
เอาเรื่องนะ
ใช่ครับเหนื่อย
<laughs> เอางี้เดี๋ยวถามฟอร์ดก่อนในฐานะที่เราเนี่ยอย่างฟอร์ดไม่เคยใช้สมาร์ทวอทช์มาเลย แล้วมาลองใช้มันวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สำหรับผมครั้งแรกของการใช้สมาร์ทวอทช์ของผมเลยนะครับคือผมรู้สึกว่ามันมีการวัดค่าที่ค่อนข้างแม่นยำมากแล้วก็ฟังก์ชันมันเนี่ยผมว่าค่อนข้างครอบคลุมเลยเรื่องข้อมูลอะไรของการออกกำลังกายนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
อย่างแรกเลยคือมันบอก pace การวิ่งของเราและก็อัตราการเต้นของใจเราครับ
อืม
เพื่อที่จะประเมินความสามารถในการวิ่งของเราครับ
อื
แถมยังบอกแคลอรี่ว่าการที่เราออกกำลังกายมาแล้วเนี่ย
ม
burn ไปเท่าไหร่แบบ real time เลยครับที่ผมเห็นนะครับขึ้นแบบ
เออ
real time เลย
ก็คือเหมือนแบบที่เราออกไปเนี่ย โอ้โห
อ่า
เราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ แล้วมันได้แคลอรี่เท่าไหร่แล้วเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ยังมี running dynamic ก็คือเรื่องสมดุลการวิ่งของร่างกายเรานะครับ
อืม อืมอืม
ผมว่า posture การออกกำลังกายเนี่ยหรือว่าการวิ่งเนี่ยมันก็ช่วยทำให้หลีกเลี่ยงการได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพการออกกำลังกายเนี่ยดีขึ้นอีกด้วยผมว่าตรงนี้ก็สำคัญนะครับ
อืม เออ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็วิ่งแล้วก็แบบจัดท่าจัดทางอะไรไม่ถูก
ใช่ครับ
อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้
ใช่ ใช่ครับ
ตรงนี้เขาก็ช่วยบอกเราด้วยเนาะอ่า
ใช่ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือ training effect ครับ ก็คือมันจะบอกว่าการออกกำลังกายของเรารอบนี้เนี่ยพัฒนาด้านความอึดพละกำลังแล้วก็หรือว่าความคล่องตัวด้านไหนบ้างพัฒนาเท่าไหร่ครับ
อืม อืม
ซึ่งผมได้ลองไปยก weight เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยครับว่าสมาร์ทวอทช์มันสามารถ track ได้ว่าเอ้ยผมยกเนี่ยมันได้
อ่าฮะ
biceps triceps หน้าแขนหลังแขนอะไรยังไง
เออ
ซึ่งตรงนี้ก็มันก็บอกได้ชัดมากครับว่าการออกกำลังกายครั้งนี้ของเราเนี่ยตรงไหนมันพัฒนาแล้วก็ช่วยด้านอะไร
เออ สุดยอดนี่แค่ตัวเริ่มต้นนะ
ยอดมาก ใช่ครับ
ส่วนของผมเนี่ยคือต้องบอกว่าหลังจากได้ลองเล่นมาแล้วลองวิ่งจริงๆมาแล้ว outdoor เนี่ยส่วนใหญ่ที่แตกต่างกันก็จะเป็นเรื่องของ map เนาะที่เพิ่มเข้ามาตัวนี้เนี่ย
อ่าครับผม
map มีความแม่นยำนะแล้วก็ดูง่ายครับคือเราวิ่งไปอ่ะเราไม่ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็มาดู map นะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่มีตัวที่เป็นหูฟังนะครับเพื่อฟัง map ให้เลี้ยวไปทางนู้นนะเตรียมเลี้ยวนะนู่นนี่นั่นคือพอเวลามันจะถึงใช่ไหมเวลาจะถึงทางเลี้ยวปุ๊บมันก็จะสั่นแล้วเราก็จะแบบดูปุ๊บมีการแจ้งเตือนว่าต้องเลี้ยวนะข้างหน้านะอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะวิ่งได้ปลอดภัยมากขึ้น
อ่า ครับ อ่าก็คือสะดวกขึ้นแค่มองนาฬิกาไม่ต้องหยิบขึ้นมาครับผม
วิ่งได้ถูกที่ถูกทางมากขึ้นสะดวกขึ้นครับ ใช่แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการหาเส้นทางแบบไปกลับอันนี้เนี่ยทำได้ดีมากเพราะว่าบางคนเนี่ยไปวิ่งอย่างนักวิ่งจริงๆที่เขาไปวิ่งมาราธอนเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดเราหรอกแค่แบบนักวิ่งคนอื่นๆที่เขาไปวิ่งมาราธอนตามที่ต่างๆที่เขาไม่เคยไปเนี่ยบางที่เนี่ยโอ้โหวิ่งไกลหลาย10กิโล20กิโล30กิโลอาจจะมีการหลงได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถวิ่งไปและวิ่งกลับมายังจุดเริ่มต้นของเราได้แบบไม่หลงอันนี้ก็ถือว่าดีมากเท่าที่ลองไปวิ่งดูแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นโซล่าเนี่ยมันดีตรงที่แน่นอนครับเมื่อมันเป็นโซล่าเนี่ยมันสามารถที่จะชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้มันเอาพลังงานเนี่ยมาเก็บไว้ในตัวนี้เนาะเมื่อเวลาจะหมดจริงๆแล้วนะของเวลาปกติของมันอย่างที่เราบอกไว้ว่าตอนแรกเนี่ยแบตมันจะอยู่ได้ประมาณ
อ่า ครับผม
14-15 วันตัวนี้เนี่ยถ้ามีโซล่าเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปอีกเป็น 20 วันอย่างเงี้ยโอ้โหแล้ววิ่งนี่คือเราไม่ต้องมากังวลเรื่องแบตเตอรี่จะหมดต้องคอยชาร์จหรืออะไรเลยถือว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครอบคลุมกับนักวิ่งจริงๆสมกับเป็นรุ่นแบบ
อือหือนานมาก
Forerunner และอีกอย่างหนึ่งเลยที่ทั้ง2ตัวนี้มีเหมือนกันและใช้ได้เหมือนกันก็คือแอป Garmin Connect อันนี้เนี่ยใครที่ใช้
อ่าครับ
Garmin อยู่แล้วเนี่ยเขาน่าจะรู้จักดีนะครับแต่ใครที่ยังไม่เคยใช้ Garmin เนี่ยก็คือเราจะต้องโหลดมาใช้นะจำเป็นมากๆนะครับเมื่อมีนาฬิกา Garmin แล้วต้องโหลด Garmin Connect นะครับเพราะในนั้นเนี่ยเขาจะบอกค่าสถิติทุกอย่างเลยหรือว่าการออกกำลังกายของเราไปแต่ละครั้งเก็บมาเป็น Data นะครับซึ่งเราสามารถกลับไปเปิดดูได้ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเราออกกำลังกายอะไรไปออกไปเท่าไหร่เราสามารถที่จะดูข้อมูลสุขภาพเชิงลึกของเราได้จากในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการโหลดการเล่น free HIIT ต่างๆเนี่ยอันนี้คือต้องโหลดจากแอปพลิเคชันเนาะมันก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดเข้ามาในสมาร์ทวอทช์ของเราได้ สรุปเลยแล้วกันเนาะฟอร์ดเนาะก็สำหรับคนที่อยากเป็นนักวิ่ง
ครับผม
หรือว่าอยากจะเริ่มต้นวิ่งนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะสมมากๆนะครับอย่างตัว Ford นี่ Forerunner 255 นะครับซีรีส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นนักวิ่งที่เริ่มต้นวิ่งก็ได้นะครับหรืออยากจะเริ่มออกกำลังกายแบบให้ถูกหลักนะแบบออกกำลังกายให้มันได้ประโยชน์จริงๆไม่ได้ออกผิดท่าผิดทางนะครับซึ่งสมาร์ทวอทช์ตัวนี้โอ้โหเทคโนโลยีเข้ามาไกลแล้วก็ช่วยได้จริงๆนะครับใครที่อยากได้แบบเป็นสายนักกีฬาไตรกีฬาชอบออกกำลังกายแบบจริงจังขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นรุ่น
ครับ
Forerunner 955 Series ตัวที่ผมใส่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกกำลังกายได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเขาเรียกว่าทำให้เรามีประสิทธิภาพร่างกายที่ดีขึ้นมากๆนะครับทำให้ออกกำลังกายได้เยอะขึ้น แล้วก็ดูแลร่างกายของเราไปในตัวด้วยนะครับให้เรารู้มวลร่างกายของเรา แล้วก็สามารถที่จะปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อย่างแท้จริง คือเรียกได้ว่าใช้งานได้จริงครับสำหรับราคานะครับก็ Forerunner 255 เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 12,390 บาทครับแต่ถ้าเป็น Forerunner 955 เนี่ยนะครับราคาจะเริ่มต้นที่ 17,990 บาทครับหาซื้อกันได้แล้วนะครับที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาทั่วประเทศครับหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ที่ www.bnn.in.th นะครับรับรองว่าคุณจะมีนาฬิกาวิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้อยู่กับตัวแน่นอนครับและคุณจะสุขภาพดีแน่นอน คลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับติดตาม BaNANA Review ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณฟอร์ดมากครับที่มาช่วยรีวิวกันนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับลาไปก่อนแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ